สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สู่ช่อง Aoyoyo นะครับผม แต่ part ที่แล้วนะครับผม ผมได้ลง dungeon ทั้งสองแห่งแล้วนะครับ ก็คือ dungeon ท่อระบายน้ำและก็ dungeon เรือผีสิงนะครับ เดี๋ยวเราจะผจญภัยไปกันต่อเลยนะครับ dungeon เรือผีสิงเราผ่านแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปที่ด่านที่เจ็ด stage เจ็ดนะครับผม ลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราออกมาจากเมือง Prontera นะครับ ทางเหนือนะครับ ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าที่จะบอกว่ายังไง เป็นป่าที่ลี้ลับแล้วกันนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า หรือจะเรียกว่าป่าเขาวงกตก็ได้นะครับ พวก monster ช่วงแรกๆนะครับผม หลังจากที่เราออกมาจากทางเมือง Prontera นะครับ ก็จะยังไม่เก่งมากนะครับ แต่ว่าพวก monster พวกนี้ก็ค้าๆกันไปนะครับ ก็จะมีพวกแบบว่าพวก monster ที่เลือดน้อยบ้าง พวกตัวง่ายๆบ้างนะครับผมโอ้ยโอ้ยฟันไม่เข้า อ๋อฟันฟันปากมัน ปากน่าเกลียดจริงเลยต้นไม้ตัวนี้ นี่แน่ ทุเรศน่าเกลียดจริงๆ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย เจ้าโคลิ่งนี่ โอ้โห เอาสิ มาสิ ยัง ยังไม่ตาย ตัวต่อตัวนี้นี่เลือดเยอะมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปป่าลึกกว่านี้นะครับผม อะไรวะ อ๋อ ไอ้ไนท์ตัวนี้อีกแล้ว มึงอีกแล้วเหรอ มึงลากหนอนแดงมาหากูสินะ โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย กด พี วี พี กับไนท์ได้ไหมเนี่ย โอเค หนอนแดงตัวนี้นี่ โอ้โห หัวอยู่นี่เหรอ ตัวอย่างกับครัวซอง นี่แน่เผาซะ เรียบร้อยแล้วครับผม งั้นแปลว่าป่าแห่งนี้นะครับ ก็จะมีหนอนแดงเยอะมากนะครับ ทำไมถามว่าหนอนแดงมันเป็นยังไงเหรอครับผม คือเจ้าพวกหนอนแดงเนี่ยเลือดมันเยอะมากนะครับ แล้วก็การโจมตีของพวกมันเนี่ยแรงมากนะครับ ดูอย่างไนท์ที่หลับไปแล้วนะครับ ส่วนน้ำหน้ามันนะครับ มันจะลากหนอนแดงมาใส่ผม แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีปัญหานะครับ ผมแข็งแกร่งพอที่จะปะทะกับทางหนอนแดงแล้วนะครับ ยังไงเล่าไอ้ครัวซอง มานี่ดิ ไอ้เออ ตายยากตายเย็น อะไรอีกอะ ไอ้เมตัวนี้แก นี่มันก็ลากกันจาง โอ๊ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน นี่แน่ ลากมาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย เฮ้ย มันปล่อยพิษ เผาซะเลย ลากมาอีกแล้ว นี่นะ โอ้ย พิษ ไอ้คนซองเดินได้ ไม่ใช่เดินสิ คานได้ เมนหนีแล้ว เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราตะลุยไปข้างหน้ากันต่อเลยนะครับ โอ้โห ปากหน้าเก๋จริงเลย แปรงฟันบ้างไหมเนี่ย โอ๊ย นะ เผาซะ เรียบร้อย ไม่ยากนะครับผม เจ้าพวกตัวหนอนแดงแล้วก็ดอกไม้ประหลาดประหลาด เฮ้ย อะไรอ่ะ โอเค ไม่โดน สงสัยยิงขู่มาก่อนนะครับ อ๋อ มังกร ฮึบ อ้าว ยัง ไหนแล้ว เขาเรียกว่า เรารู้ว่าเกล็ดมังกรมันแข็งใช่ไหม นี่นะ โอ้โห มังกรยิงเลเซอร์ ไหวอยู่นะครับ ไม่น่ามีปัญหาสำหรับผมเท่าไหร่สำหรับมังกรน้อยตัวนี้นะครับ เผามังกรนี่ โอ๊ย โอ๊ย โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่แน่ นายอย่าดื้อกับเรา นี่แน่ อุ้ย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  นายอย่าดื้อกับเรา นายลงไปนอนซะดีๆ นี่แน่ เผามังกรซะ เฮ้ย โอ้โห บล็อกไม่ทัน นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อยครับผม มังกรน้อย หลับไปแล้ว อะไร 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 มาอีกตัวเหรอ อ๋อ เพื่อนมาช่วย มังกรฟ้านะครับ สกายดราก้อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการโจมตีเขา โอ้โห เหมือนกันเลย แต่ตัวตัวนี้บินได้ นี่แน่ ไหนดูซิ เกรดมังกรมันแข็งเหรอ แข็งเหรอ แข็ง โอ้โห เจ็บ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  นี่แน่ เรียบร้อยครับผม จากการสกายดราก้อนได้เรียบร้อยแล้ว เย่ อ้าว เฮ้ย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  เอ่อ เดี๋ยวบอกนะ ว่าต้องสู้สองตัวพร้อมกันเลย มา ไม่กลัวอยู่แล้ว โอ้โห ไหวอยู่ ไหวอยู่ ไหนลอง เอาตัวล่างก่อน ไอตัวบน ลงมา ลงมา อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้ดีนะครับ เรียบร้อยนะครับผม สกายดราก้อน ล้มไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือมังกรดิน นายอย่าดื้อกับเราสิ ตายซะ เรียบร้อย โอ้ย เหนื่อยเหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้ามาในป่าลึกไปอีกแล้วครับ โอ้โห ไอ้เจ้าตัวนี้น่าเกลียดสุดๆ พึ่ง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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาต้นไม้ก่อนละ ถอนต้นไม้ซะ โอ้ย นี่นะ น้องพึ่ง น้องพึ่ง อ๋อ นี่เป็นดาโกล่านะครับผม เมนดาโกล่านี่จะเป็นแบบว่าพืชที่มีชีวิตแล้วมันก็จะเอา นั่นแหละ <laughs> ตา ตามที่เห็นเลยครับ ขอเผาก่อนแล้วกัน เรียบร้อยครับผม โอ้ย โอ้โห หนอนแดงด้วย งานใหญ่แล้ว สงสัย โอ้ย ไหวอยู่นะครับ มันไม่มาเยอะขนาดที่ผมกังวล นี่แหละตัวต่อ เผาซะ ไปไหนละนายอ่ะ นี่เนี่ย เก็บของก่อนนะครับผม ฮึบ ขอเผานายได้ไหม เรียบร้อย หมดไหม หมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปป่าลึกกันมากกว่านี้ดีกว่า ผมกำลังจะมุ่งหน้าเข้าไปใน ป่าที่เป็นป่าเขาวงกตนะครับ โอ้โห เผาต้นไม้แล้วกันงานนี้ โอ้ไม่ไหว โอ้โหงับมาได้ บ้าเอ้ย นี่แน่ โอ้ย โอ้โหล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ นี่แน่ ก่อน เดี๋ยวก่อน ขอจัดการกระตุยก่อน เอ้ยโดดเข้าไปทำไม เรียบร้อยแล้วครับ monster พวกนี้ไม่ไม่ลำบากนะครับ ง่ายนะครับผมพอเราออกจากเมือง Prontera มาเนี่ยพวกศัตรูต่างๆพวกนี้ยังเป็นตัวระดับต่ำอยู่นะครับซึ่งณตอนเราตอนนี้เราสามารถที่จะฆ่าพวกเขาไม่ยากเย็นแล้วนะครับ นี่แน่ อะไรวะโอ้โหพลทหาร พลทหารพึ่งนะครับ สวัสดีล่วงซะอุ๊ย นี่แน่ อิ่มแล้วเหรอ อยากโอ้ เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเหรอเยอะเหรอ เผาเลยแล้วกัน นี่แน่เรียบร้อย ไหน อืมตัวนี้เป็น mini boss เหมือนกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดชื่อมิสทริสนะครับ โอ้โห เอ้ยผมก็ลืมไปว่าเขาบินอยู่นะครับ ผมใช้แมกนัมเบรกกับเขาไม่ได้ ลูกน้องเขาไม่ยากเท่าไหร่ง่ายมาก ผมต้องจัดการเขาอย่างเดียวนะครับโอ้โห เขาไล่เวททันเดอร์จูปิเตอร์ใส่ผมนะครับมันเป็นเวทสายฟ้านะครับ เอ้ยกันโอ้โหไม่ทัน โอ้ แต่ดีว่าเวทเขาไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมยัง พอไหวอยู่ เราต้องรีบจัดการนางพญาให้เรียบร้อยนะครับ ไหนลองซิ เขาลงมาแล้วเอ้ย หลบพ้นครับ ลงมาแบบนี้ก็ ขอผมแล้วกัน นางพญาผึ้งตัวนี้นี่ อึดเหมือนกันนะครับเนี่ยเลือดเยอะแต่ ถึงเขาจะโจมตีไม่แรงแต่ เลือดเขาเยอะมากเลยเรียบร้อยนะครับผม เราขอโทษนะ เอาละครับ ถึงปากทางเข้า ป่า ความน่ากลัวแล้วนะครับ ในนี้ยังมีปูป้าด้วยเหรอ นี่นะ เฮ้ย โอ้โห มีสองตัวเลยเว้ย งั้นก็ออกมาเลย ทั้งสองตัวแหละ ทีเดียวเลย เดี๋ยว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 พิษ เนี่ย ยังอยู่อีกเหรอ ออกมาเลย ออก ออกมาสิ ออก ออกมา นั่นแหละ อ้าว มีอันนึง มาจะได้ทีเดียวกันไปเลย อ้า ผิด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  เอานี้ก่อนก็ได้ เผาเรียบร้อยนะครับ เสร็จไปหนึ่ง โอ้ย ผิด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  โอ้ย เจ็บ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  ไม่ยากนะครับ เพราะว่าศัตรูพวกนี้เราปราบไปหมดแล้วนะครับ เลือดเขาไม่ได้เยอะเท่าไหร่ และพลังโจมตีเราตอนนี้คือเยอะที่สามารถจะ ให้เขาลุมเราได้แล้วนะครับ ตัวม่วงเชีย เดี๋ยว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 พวกเองมาจากไหน มีลิงด้วย ลิงน่ารักดีแฮะ มีเม่นด้วย น่ารักอ่ะ แต่ขอโทษทีนะ เราโอ๊ย เราจะจัดการมันยังไงวะไอ้ลิงเนี่ย อ๋อ มันลงมาข้างล่างนะครับ ตายไหม นี่แน่ นี่แน่ เราเข้าไปในป่าเขาวงกตลึกกว่านี้นะครับ เราจะเจออะไรอีกไหม โอ้โห เยอะดี เผาซะ ในชีวิตจริงนี่ไม่แนะนำให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ บอกกันเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆให้ความสำคัญกับธรรมชาตินะครับ การเผาป่าเผาอะไรพวกนี้มันก็ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย คือพวกเขาก็จะแย่ลง สภาพร่างกายแย่ลงจากการที่แบบสูดควันพิษควันอะไรเข้าไปนะครับ โอ้ย ไอ้ครัวซองเดินได้นี่ นี่แน่ เรียบร้อย นี่แน่ ชับเก็บ เอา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  มองไม่เห็นเจ้าเม่น มองแต่เจ้าตัวปาก น่าเกลียด น่าเกลียดเจ้าตัวนี้อยู่ โอ้ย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  นี่แน่เตะซะ ไอ้หมี เผาหมี โอ้โห โอ้โห ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไหวอยู่นะครับ โอ้ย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  เรียบร้อยแล้วครับผมน่าจะหมดละ เดี๋ยวเราเข้าไปป่าลึกกันก่อนนี้ดีกว่านะครับ โอ้โห โอ้ย เผาซะ โอ้ย เจ้าตัวนี้ มันแวบไปแวบมา นี่แน่ เรียบร้อยนะครับผม น่าจะหมดแล้ว อ๋อ ยัง ทางนี้ตัวหนึ่ง จะไปไหนเรานายอ่ะ เดี๋ยวรอ เอ้า เฮ้ย นี่นะ เรียบร้อยนะครับ ไม่ยากนะครับ เอ่อ โอเค มีก็ไม่กลัวตอนเนี้ย โอ้ย หมี ตบลอยขึ้นฟ้าเลย นี่แน่ เรียบร้อย พี่หมี โอ้โห ถึง monster จะไม่ยากครับ แต่ว่ามาเรื่อยๆไม่หยุดเลย เอาแมงมุมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันทำให้เราติดอีก โอ้ย ลิงปลาอะไรมา ทำไมทำตัวแบบนี้ ห้ามปลาของนะ โอ้ติด ไปไหนละ งานเข้าละ นี่แน่ โอ้โห มา ขอเผาหน่อยแล้วกัน ไม่โดนแมงมุมนะครับ แมกนัมเบรก เพราะเขาอยู่สูงนะครับ โอ้ย ติด โอ้ย โอ้ย โอ้โห ไอ้ครัวซองนี้มัน ตายสิ ต้องเผาเหรอฮะ เดี๋ยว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 ลิงลิงลิงโยนอะไรมา นี่แน่ อะไรอ่ะ โอ้โห ผมว่าผมใกล้จะได้เจอบอสแล้วครับ เจ้าตัวนี้ก็คือ จูเนียร์นะครับผม บาโฟเมตจูเนียร์นั่นเองนะครับ แต่ว่าดูท่าทางเขาจะไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ โอ้ นึกว่าหมดแล้ว ยังมีอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชักเยอะ ชักเยอะ เอ้ย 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 อื้อหือ พอดีเลยครับ จังหวะดีกับที่ผมว่าใช้แมกนัมเบรกพอดีเลยนะครับ ทำให้รอดพ้นจากเวทของเขาไปได้นะครับ เรียบร้อย น่าจะไม่มีปัญหานะครับ โอ้โห ศพตายเกลื่อนเลย อ่า ภาพนี้นี่คุ้นชินตามากนะครับ โอเค ผมคงได้เจอกับเขาแล้วนะครับ จะบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมว่าเจ้าบอสตัวเนี้ยคือเป็นบอสในตำนานมากนะครับ ชื่อของเขาก็คือบัฟเฟต มีเขี้ยวที่แบบว่ารุนแรงมากนะครับ ถ้าเขาโจมตีเราเนี่ย นั่นไง นั่นไง โอ้โห โอ้โห หัวไปชิด โอ้ย ไอ้เจ้าตัวเล็ก โอ้ย โอ้โห หลบทัน และเหลือครึ่งหลอด เปิดเกมมาก็เหลือครึ่งหลอด โอ้ย มาอีกแล้วเจ้าตัวจูเนียร์ นี่แน่ โอ้ยังโดน ไอ้เจ้าตัวเล็กนี่มันไล่เวทใส่ด้วยลำบาก โอ้โห เต็มๆเลยผม โอ้โห ไม่ไหวครับ แรงมากครับผม โอ้ โอ้ย เคียวเขานี่โจมตีแรง แรงจริงๆนะครับ เป็นบอสที่แบบว่าสุดยอดจริงๆ โอ้ย ต้องคอยระวังดีๆ ไอ้เจ้าตัวเล็กนี่ทำให้ผมหลบลำบากกันนะครับ จังหวะนี้แหละ เผา ได้ไหม เผาไปโดน ก็เข้าไปใกล้ๆก่อน อุ้ย เกือบ โอ้ ถ้าโดนนี่ท่าทางจะ โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้ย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  อุ้ย ดีกระโดดออกมาทันไม่งั้นติดอยู่ในนั้นแน่เลย แย่ละ เฮ้ย โอ้โห ไอ้เจ้าตัวเล็กนี่ปัญหามากเลย มันทำให้ผมแบบว่าหลบเจ้าตัวใหญ่ลำบาก เอ้า ฮึบ โอ้โห กลางหัวเลย อุ้ย หลบไม่ทัน เฉียวไปหน่อยนึง โอ้ย มาอีกแล้ว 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 เดี๋ยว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 โอ้ยเจ็บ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  อีกเจ้าตัวเล็กนี่ก็ ขยันปล่อยเวทจริงแฮะ ระเบิดใส่ซะ ยากมาก โอ้โอ้โอ้ เอ้ย ไอตัวเล็ก เอ้ย ตัวเล็ก เดี๋ยวอย่าพึ่ง โอ้โห เลือดผมเลยนิดเดียวนะครับ ดีว่าแมกนัมเบรกผม ใช้ออกมาแล้วมีผลกับเขาครั้งสุดท้ายเลยนะครับ ทำให้ผมรอดจากตรงนี้ไปได้ โอ้ เหนื่อยมากเลย คือผ่านด่านมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ลำบากเท่ากับสู้บอสเลยนะครับ ยังไง part นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ สวัสดีครับ